เคยไหมครับบางทีเราออกไปข้างนอกบ้านนะครับแล้วก็คนมองหน้าเราก็ยิ้มให้เรานะครับบางคนก็หัวเราะเบาๆนะครับแล้วเราก็อาจจะเผลอคิดไปนะโอ้ยวันนี้เราคงแบบดูหล่อนะครับดูสวยมากเลยมีแต่คนยิ้มให้เรานะครับพอเข้าไปในห้องน้ำอีกทีถึงได้รู้ว่าโอ้ตายแล้วนะครับมีรอยเปื้อนอันเบ้อเร่อนะครับอยู่ที่หน้าเรานะครับแล้วเราก็ไม่รู้ตัวนะครับคือบางอย่างเนี่ยมันอยู่ใกล้เรามากๆนะครับแต่ยิ่งอยู่ใกล้เราก็ยิ่งมองไม่เห็นวันนี้จะชวนพวกเรามาพิจารณาพระวจนะของพระเจ้าว่าบางทีใกล้แค่ตาแต่ว่าเราหาไม่เจอครับ
CGNTV.
สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับท่านกำลังรับชมรายการ Living Life กับผมวิทยาวุฒิไกรเกรียงนะครับวันนี้เราจะมีโอกาสได้ศึกษาในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่3ตั้งแต่ข้อ1ถึง15ด้วยกันครับ
ปัญญาจารย์บทที่ 3 ข้อ 1 ถึง 15
มีฤดูกาลสำหรับทุกสิ่ง และมีวาระสำหรับเรื่องราวทุกอย่างภายใต้ฟ้าสวรรค์ มีวาระให้กำเนิด และวาระตาย มีวาระเพาะปลูก และวาระถอนสิ่งที่ปลูกทิ้ง มีวาระฆ่า และวาระรักษาให้หาย มีวาระรื้อทลายลง และวาระก่อสร้างขึ้น มีวาระร้องไห้ และวาระหัวเราะ มีวาระไว้ทุกข์ และวาระเต้นรำ มีวาระโยนหินทิ้ง และวาระเก็บรวบรวมหิน มีวาระสวมกอด และวาระงดเว้นการสวมกอด มีวาระแสวงหา และวาระทำหาย มีวาระเก็บรักษาไว้ และวาระโยนทิ้งไป มีวาระฉีกขาด และวาระเย็บ มีวาระนิ่งเงียบ และวาระพูด มีวาระรัก และวาระเกลียด มีวาระสงคราม และวาระสันติ คนงานได้ผลประโยชน์อะไร จากการตรากตรำของเขา ข้าพเจ้าเห็นภารกิจ ซึ่งพระเจ้าประทานให้มนุษย์ ก็เพื่อให้พวกเขาสาละวนอยู่กับภารกิจนั้น พระองค์ทรงกระทำให้สรรพสิ่งงดงามตามวาระของมัน พระองค์ทรงบรรจุนิรันดร์กาลไว้ในจิตใจมนุษย์ด้วย แต่มนุษย์ยังค้นไม่พบว่า พระเจ้าทรงกระทำอะไรไว้ตั้งแต่ปฐมกาลจนกาลสุดท้าย ข้าพเจ้าทราบแล้วว่าสำหรับเขาไม่มีอะไรดีไปกว่าเปรมปรี และร่าเริงตลอดชีวิตของเขา ยิ่งไปกว่านั้น ของประทานจากพระเจ้าแก่มนุษย์ คือให้มนุษย์ได้กินดื่ม และชื่นชมผลทั้งหมดจากการตรากตรำของเขา ข้าพเจ้าทราบว่าสารพัดที่พระเจ้าทรงกระทำก็ดำรงอยู่เป็นนิจ จะเพิ่มเติมอะไรเข้าไปอีกก็ไม่ได้ หรือจะหักอะไรออกเสียก็ไม่ได้ พระเจ้าทรงกระทำเช่นนั้น เพื่อให้คนทั้งหลายมีความยำเกรง เฉพาะพระพักตร์พระองค์ อะไรอะไรซึ่งเป็นอยู่ในปัจจุบัน ก็เป็นอยู่นานมาแล้ว อะไรอะไรที่เป็นมา ก็เคยเป็นอยู่นานมาแล้ว และพระเจ้าทรงทำสิ่งเดิมซ้ำอีก
พี่น้องที่รักครับในพระคำของพระเจ้าเนี่ยได้พูดเอาไว้ในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่3ข้อ1ถึง15ซึ่งผมเชื่อว่าเราหลายๆคนที่นี่นะครับหรือคนที่เป็นคริสเตียนนะครับรู้จักพระคำของพระเจ้าดีเนี่ยก็จะคุ้นเคยกับพระคำตอนนี้มากๆเลยก็คือว่ามีฤดูกาลสำหรับทุกสิ่งนะครับแล้วก็มีวาระที่คู่กันนะครับเช่นวาระเกิดวาระตายนะครับวาระพบวาระลาจากอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับถ้าพี่น้องพิจารณาดูเนี่ยนะครับก็จะพบความจริงอย่างหนึ่งนะครับว่า เราเนี่ยจะมีคน2ประเภทด้วยกันคือคนที่ทำไมครับพิจารณาเฉพาะด้านซ้ายคำว่าด้านซ้ายคือตัวแรกนะครับก็คือว่ามีวาระกำเนิดมีวาระปลูกก็คือบางคนก็จะมองในด้านบวกคนอายุน้อยๆใช่ไหมครับก็มีความรู้สึกว่าชีวิตยังอีกยาวไกลชีวิตเป็นเรื่องสนุกสนานโอ้ยอยากโตเร็วๆจังเลยอยากเป็นหนุ่มเป็นสาวฉันอยากโตกว่านี้เร็วนะครับส่วนอีกคนนึงที่เป็นคนอายุมากก็มีความรู้สึกว่า นี่ฉันคงใกล้แล้วสินะนะครับวาระตายใกล้เข้ามาแล้วสินะหรือวาระที่พลัดพรากใกล้เข้ามาแล้วสินะเจ็บป่วยใกล้เข้ามาแล้วสินะก็อาจจะมีความรู้สึกกังวลและก็วุ่นวายใจคำว่าวาระหรือคำว่าฤดูกาลนะครับบอกความจริงกับพวกเราให้เราทราบความจริงของพระเจ้าอย่างหนึ่งครับก็คือว่าพี่น้องที่รักครับมันเป็นความจริงที่พี่น้องต้องยอมรับว่าทุกอย่างมีวันหมดอายุครับ ถ้าพี่น้องอยากรู้ว่าอะไรหมดอายุได้นะครับอย่างแรกเลยที่ผมอยากจะชวนพี่น้องไปก็คือเปิดตลับแต่งหน้าของผู้หญิงนะครับเปิดมาก็จะเห็นกระจกผู้ชายก็เข้าห้องน้ำนะครับเห็นกระจกปุ๊บเราจะรู้เลยว่าสิ่งที่อยู่ในกระจกคือสิ่งที่สามารถหมดอายุได้คือตัวเรานั่นเองนะครับพวกเราเนี่ยถ้าไม่ปฏิเสธความจริงนะครับพี่น้องถึงแม้ว่าพี่น้องอาจจะรู้จักโบท็อกหรือว่าฉีดฟิลเลอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็จะพบความจริงว่าถึงแม้เราจะพยายามอย่างเต็มที่ใช้บริการทางแพทย์อย่างเต็มเหนียวแล้วนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งวาระเวลาที่มันมาเผชิญหน้ากับเราได้ทุกอย่างมีวันหมดอายุครับเราแก่ลงนะครับอะไรที่บางคนที่เราอยากจะมีเยอะๆมันก็น้อยลงนะเส้นผมของเราอะไรที่เราอยากจะมีน้อยๆมันก็มีเยอะขึ้นรอยย่นของเราใช่ไหมครับแล้วก็รู้สึกว่าแหมรอยย่นของเรานี่มันชักเหมือนวงปีต้นไม้นะครับรู้สึกว่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ไม่ค่อยอยากส่องกระจกนะครับตอนนี้ผมก็มีเหมือนกันนะพี่น้องถ้าพี่น้องไม่ต้องใช้ความสังเกตมากเลยครับเห็นมันผ่านก็รู้แล้วว่าโอ้โหอาจารย์เนี่ยรอยเต็มไปหมดเลยนะครับแต่พี่น้องรู้ไหมครับในพระคำของพระเจ้าเนี่ยได้พูดความจริงที่เป็นใจความสำคัญในพระธรรมชุดนี้นะครับไว้ในข้อ11ครับเราดูข้อ11ด้วยกันนะครับข้อ11เนี่ยบอกเอาไว้น่าสนใจมากๆครับเป็นข้อที่เราหลายๆคนท่องได้ว่าพระองค์ทรงกระทำให้สรรพสิ่งงดงามตามวาระของมันพระองค์ทรงบรรจุนิรันดร์กาลไว้ในจิตใจมนุษย์ด้วยแต่มนุษย์ยังค้นไม่พบว่าพระเจ้าทรงกระทำอะไรไว้ตั้งแต่ปฐมกาลจนกาลสุดท้ายนะครับเรามาดูช้าๆไปด้วยกันนะครับซึ่งเป็นแก่นของพระคัมภีร์ตอนนี้เลยนะครับ พระองค์ทรงกระทำให้สรรพสิ่งงดงามตามวาระของมัน ในทุกสิ่งที่หมดอายุพี่น้องที่รักครับ มันจะมีวาระที่มันงดงามวาระที่มันเบิกบานวาระที่มันเป็นประโยชน์นะครับและวาระที่มันจากไปด้วยไม่ว่าจะเป็นชีวิตของเรา ดอกไม้สักดอกหนึ่งที่บานตอนเช้าและก็ร่วงโรยไปในตอนเย็นทุกสิ่งทุกอย่างมีวาระมีวันหมดอายุของมันนะครับไม่มีสิ่งใดที่จีรังยั่งยืนนะครับผมเคยเล่าเรื่องนี้บ่อยๆนะครับว่ามีหลายๆคนก็บอกว่าอยากได้ iPhone ใช่ไหมครับสมมติว่าหลายๆปีที่แล้วเนี่ยคนก็อยากได้ iPhone 6 มากๆเลยโอ้โหหรูหรามากเลยดีมากๆเลยกล้องสวยจังเลยถ่ายออกมานะเราดูดีจังเลยนะครับแล้วคนก็บอกว่านี่จะเป็นมือถือตัวสุดท้ายของเราในชีวิตละมันจะใช้ได้ตลอดชีวิตแน่นอน iPhone 6 นะครับผ่านมา 4-5 ปีไม่ทราบตอนนี้มันไปอยู่ไหนแล้วครับพี่น้องอาจจะทับกระดาษอยู่หรืออยู่ในลิ้นชักหรือว่าอาจจะเทิร์นไปอยู่ในร้านโทรศัพท์แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วตอนนี้ทุกๆคนก็เริ่มบอกว่าเอาละ iPhone 14 Pro Max จะเป็นเครื่องสุดท้ายของเรานะครับแล้วก็พูดกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่เราจะเห็นนะครับว่าทุกอย่างมันมีวาระของมันนะครับมันมีจุดที่งดงามของมันแล้วมันก็มีจุดที่มันจะหมดอายุของมันไปเป็นเรื่องธรรมชาติครับพี่น้องที่รักครับเราต้องยอมรับความจริงข้อนี้ชีวิตของเราก็มีวาระเราต้องใช้วาระของเราอย่างเกิดผลที่สุดเป็นประโยชน์ที่สุดแต่ถ้าเกิดชีวิตเรามีแค่นี้น่าเสียดายครับแต่ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าทำไมครับพระเจ้าทรงบรรจุสิ่งหนึ่งเอาไว้ในจิตใจของมนุษย์คืออะไรครับนิรันดร์กาลนะครับคำว่านิรันดร์กาลตรงข้ามกับสิ่งที่มีวาระสิ่งที่มีวาระมีวันหมดอายุนิรันดร์กาลคือสิ่งเดียวที่ไม่มีวันหมดอายุและพระเจ้าบรรจุไว้ไหนนะครับไว้ในจิตใจของมนุษย์แต่มนุษย์ยังค้นหาไม่พบนั่นแปลความว่าถ้าเกิดเรามีศัลยแพทย์มือหนึ่งนะครับหรือนักวิทยาศาสตร์ที่ช่ำชองมากในการที่ส่องกล้องจุลทรรศน์พยายามมาค้นหาเซลล์ของเราผ่าตัดเรานะครับเขาจะไม่สามารถค้นพบได้เลยว่านิรันดร์กาลมันถูกบรรจุไว้ตรงไหน แล้วหลายๆคนก็จะบอกว่านี่ไงผ่าตัดแล้วไม่เห็นแปลว่าไม่มีพี่น้องที่รักครับมีหลายอย่างทีเดียวนะครับที่เราผ่าตัดมองไม่เห็นด้วยตาแต่เราสัมผัสได้ว่ามันมีอยู่จริงนะครับความรักของคุณพ่อคุณแม่นะครับความกตัญญูความสะเทือนใจนะครับอารมณ์ความรู้สึกของเรามันอาจจะไม่มีนะครับหรือบางคนอาจจะบอกว่าอ๋อมันอยู่ในซิลิบัมไงครับอาจารย์มันอยู่ในสมองไงและก็แล้วแต่ความเข้าใจของเรานะครับแต่สิ่งนี้บอกความจริงนะครับว่านิรันดร์กาลที่ถูกบรรจุไว้ในจิตใจของมนุษย์นั้นพระเจ้าประทานให้กับเราแล้วและมันเหมือนกับรอยเปื้อนๆบนใบหน้าของเราครับที่เราออกไปข้างนอกแล้วเรามองไม่เห็นแต่คนอื่นมองเห็นนะแล้วก็หัวเราะใช่ไหมครับบางทีมันใกล้แค่ตาแต่เราหามันไม่เจอครับพี่น้องที่รักครับสิ่งที่นิรันดร์กาลที่สุดนะครับสิ่งที่จินซีฮ่องเต้นะครับพยายามส่งคนออกไปตามหายาอายุวัฒนะเพื่อให้พระองค์ไม่มีวันตายเนี่ยแท้ที่จริงแล้วมันอยู่ข้างในเรานี่เองนิรันดร์กาลอยู่ภายในเรา สิ่งที่เราจะสามารถมีความสุขแท้ได้และค้นพบได้ก็คือเราต้องสามารถคอนเน็กกับสิ่งที่อยู่ภายในเราที่คนหาไม่เจอและทำยังไงเราถึงจะหาเจอล่ะครับมีสะพานเส้นเดียวครับพระเยซูบอกว่าพระองค์เป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตนะครับไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากมาทางพระองค์ เราจะสามารถไปสู่นิรันดร์กาลนั้นได้มีทางเดียวครับพี่น้องครับคือการที่เราจะรู้จักพระเยซูคริสต์แล้วเดินข้ามสะพานแห่งความจริงสะพานข่าวประเสริฐที่พระเยซูคริสต์ได้ไถ่เราบนไม้กางเขนแล้วไปสู่นิรันดร์กาลนั้นและนิรันดร์กาลนั้นแหละครับจะเป็นคำตอบให้กับชีวิตของเราได้ค้นพบว่าเรามีความสุขได้อย่างไร ใกล้แค่ตาแต่หาไม่เจอแต่ถ้าวันนี้พี่น้องหลับตาลงสิ่งที่ตามองไม่เห็นเราจะสามารถค้นพบได้เราอธิษฐานด้วยกันดีไหมครับที่เราจะสามารถค้นพบสิ่งที่อยู่ใกล้แค่ตาเราแต่เรายังหามันไม่เจอขอพระเจ้าอวยพรพวกเรานะครับเราอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาเจ้าครับเราขอบคุณพระองค์เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับความจริงที่พระองค์ได้ทรงอนุญาตและซ่อนไว้ในพระคำความจริงของพระเจ้าว่ามีสิ่งมากมายในบนโลกนี้ที่เราเห็นว่ามันมั่นคงและแข็งแรงแต่วาระเวลาของมันมีอยู่อย่างจำกัดวันหนึ่งมันจะต้องถูกทำลายลงมันจะต้องสูญสลายไปตามกาลเวลาแต่พระเจ้าได้ทรงประทานสิ่งหนึ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรานั่นคือนิรันดร์กาลที่อยู่ภายในจิตใจของเราและเราไม่สามารถค้นพบได้เองแต่ว่าขอบคุณพระเจ้าที่ทรงส่งกุญแจและสะพานที่นำเราไปสู่ความจริงนั่นคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่จะทำให้เราได้เข้าใจถึงนิรันดร์กาลที่พระองค์ทรงบรรจุไว้ในจิตใจของเราขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาด้วยเถิดที่พระเจ้าจะให้เราค้นหาและพบกุญแจนี้ค้นพบสะพานนี้และนำเราไปสู่ความสุขแท้ที่เราจะสามารถได้คืนดีและมีความสัมพันธ์กับพระองค์อีกครั้งหนึ่งเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
อยากเชิญชวนทุกคนมาร่วมกิจกรรมลุ้นรับของรางวัลจากรายการ Living Life เพียงคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ว่าได้รับอะไรจากการเฝ้าเดี่ยวกับรายการ Living Life ตลอดทั้งปีนี้บ้าง พร้อมใส่แฮชแท็กว่า #กิจกรรม Living Life ขอบอกอีกครั้งนะคะว่าอย่าลืมใส่แฮชแท็กด้วยนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 20 ธันวาคมนี้ 2565 เท่านั้น และจะมีการประกาศผลผ่าน Facebook CGNTV ไทยในวันที่ 21 ถึง 24 ธันวาคม 2565 คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตาม Living Life ตลอดทั้งปีนี้นะครับและเชื่อว่าพี่น้องคงมีพระพรหลายๆอย่างอยากจะมาแบ่งปันนะครับพี่น้องสามารถคอมเมนต์นะครับเข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 20 ธันวาคมนะครับเพื่อร่วมสนุกกับทาง Living Life ด้วยกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้นะครับเพื่อพระพรของพระเจ้าจะไม่กระจุกแต่กระจายตัวออกไปขอพระเจ้าอวยพรครับ